สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
พังปูเป้นะครับผม
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
ไปอำเภอสตึกครับผม
ไปซื้อของ
ซื้อของมาสอยดาววันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่
เริ่มงานก็น่าจะเริ่มหลายวันแล้ว ไม่ใช่เริ่มตั้งแต่วันที่
งานวันที่
น่าจะเริ่ม
สอง ที่สองมั้ง
ไม่ใช่จะเริ่มวันที่สามสิบเลยบอกสอยดาว เพราะว่ารางวัลเยอะมาก ไม่รู้เหมือนกันนะคะแม่แม่ ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ สอยดาวนะคะ แต่ว่างานวันแห่ก็จะ วันที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
วันที่สองก็จะมีหมอรำนะคะ ก็มี เอฟ ซี ปูเป้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านแรกนะคะ ก็จะเป็นพี่พัฒนะคะ พี่พัฒ มอบ มอบอะไรนะ
พัดลม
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 พัดลมตัวเล็กนะคะ หน้าสิบสองนิ้ว ประมาณตกแล้วก็จะประมาณหกตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นพี่กุ๊กกิ๊กนะคะ จะมอบเป็นเงินนะคะ เป็นเงินให้ไปถวายหลวงพ่อเลยนะคะ ถวายหลวงพ่อซื้อกระเบื้องเลยนะคะ ถ้าจะเอาเป็นรางวัลสอยดาวมันก็อาจจะเยอะไปนะคะ ก็เลยถวายวัดเลยนะคะ ถวายหลวงพ่อเลย คือได้บุญไปเลยนะคะ แบบว่า เอาเป็น
สร้างโบสถ์เริ่มสร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์ไปเลยนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปสอยดาวนะคะ อันนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะคะแม่ๆ ไปซื้อของกัน ไปซื้อที่โลตัสเพราะว่าโลตัสถูกนะคะ ถ้าแต่แถวตลาดสิบสองนิ้วก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท สามร้อยประมาณเก้าสิบนะคะ แต่ในโลตัสประมาณสามร้อยยี่สิบ ประมาณสามร้อยสามสิบ สามร้อยไม่เกินสามร้อยห้าสิบนะคะ กำลังเดินทางนะคะแม่ๆ ก็มาถึงแล้วนะคะแม่ๆ อากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูราคากันนะคะ ข้างในว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงโลตัสแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพา ไปดูพัดลมนะครับที่เราจะ ไป เอาไปเป็นเครื่องสอยดาวนะครับในงานบวชนะครับ วันที่หนึ่งที่สองนี้นะครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือก ชมสินค้านะครับพัดลมพัดลม นู่นครับพัดลมครับ ไป ครับมาดูพัดลมกันนะครับ จะมี หลายราคาครับผม ส่วนเครื่องนี้ก็สามร้อยหกสิบเก้าบาทเครื่องนี้ก็สามร้อยยี่สิบเก้าบาท
เราจะเอาเครื่อง
อันนี้ หน้ามันเท่ากันไหมพี่
อันไหนคะ อันนี้น้ำเท่ากันป่ะจ๊ะ
เครื่องนี้กับเครื่องนี้
สิบสองนิ้ว สามเนี้ยเท่าไหร่ ไอ้มันแค่สูงกว่านั้น
ราคาต่างกันครับแต่หน้าความกว้างของหน้าพัดลมก็เท่ากันนะครับ
อันนี้มีทุกสีอันนี้มี
แต่ จะเอาราคา ถูกนะครับ
ไปได้หลายเครื่องได้หลาย
ถ้าราคาถูกก็ได้หลายเครื่องครับเพราะว่าเรามี สองพัน คะแนนนะครับ จะเอาไปเป็น เครื่องสอยดาวนะครับในวัน งานบวชนะครับผม เดี๋ยวกำลังเลือกอยู่นะครับผม คือว่าตอนนี้เราถามพนักงานแล้วนะครับ เรา แบบว่าอยากจะได้แบบคละสีครับแต่ว่าไม่มีครับมีสีเดียวครับสีนี้ครับผม
เราอยากได้
เราจะเอาทั้งหมด
เอาแบบนี้ดีไหมคะ
หกตัว หกตัวนะครับพัดลมหกตัวเป็นเครื่องสอยดาวนะครับ รางวัลใหญ่มาก รางวัลใหญ่ๆเยอะแยะนะครับผมวันที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่พัฒน์นะครับที่ให้ ที่ให้ช่องพังปูเป้ของเรามาซื้อพัดลมสอยดาวให้นะครับในวันนี้นะครับผม
สีจากเกาหลีนะคะ
เราก็มาเตรียมของนะครับซื้อเสร็จเราก็จะเอาไป โอ้ เอฟ ซี จากเกาหลีนะครับซื้อเสร็จเราก็จะเอาไป ถวายที่ ที่วัดนะครับจะเอาไป ใส่หมายเลขนะครับผม ให้พนักงานคณะกรรมการทางวัดนะครับผม ก็มีหลายอย่างหลายแบบนะครับ หน้าใหญ่หน้าเล็กก็มีหมดนะครับผม นี่นะครับสินค้าของเรามาแล้วครับหกตัวนะครับ มาแล้วจ้าแม่ควานไม่ควรเอาออกมาเองเลยนะครับ ได้แล้วครับสินค้าของเรา ไปเลยครับผม
เราจะไปซื้อของเข้าบ้าน
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของต่อครับใช้สอยในบ้านนะครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมา จ่ายเงินนะครับผมจ่ายเงิน ราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับผม
กลับบ้านแล้วค่ะแม่แม่ ใช้ตังเป็นนะคะเหลือไม่กี่บาทนะคะ กลับบ้านนะคะ หกหกตัว หกตัวนะคะ กลับบ้านเรานะคะอยู่ที่ยอด
มีแต่สีเดียวไม่มีสีอื่นเลย
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะคะ ขอขออนุโมทนาบุญนะคะกับพี่พัฒน์และก็พี่กุ๊กกิ๊กนะคะ ที่ร่วมสร้างอุโบสถนะคะที่วัดบ้านทราชนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำงานก็ขอให้ เจริญเจริญนะคะขอให้เงินไหล กองทองไหลมานะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ ให้คุณให้ควานโนนะคะปิดคลิปนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยสร้าง อุโบสถด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ มาซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะครับผม ขอบคุณครับ